มีข้อความแนะนำที่อาจจะเห็นกันเยอะในสื่อต่างๆ
ครับ
เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของผลิตภัณฑ์บีลองแกนสเปรย์พ่นช่องคอ ดักจับไวรัสทุกชนิดเราอาจจะออกเสียงบีลองแกนบีลองแกนว่าไปนะคะ
อืม โอ้ครับ ครับ
ซึ่งเรื่องนี้อาจจะแบบมีคนได้เห็นได้เจอกันแล้วว่าโอ๊ยมันฉีดพ่นดักฆ่าเชื้อโดยเฉพาะเชื้อไวรัสโควิดได้หรือเปล่ายังไงบ้างก็แชร์กัน
พอเอ่ยชื่อว่าไวรัสใช่ไหมคุณชัยศิลป์พอเอ่ยชื่อว่าไวรัสนี่คนก็แห่กันไปซื้อแหละไอ้ผลิตภัณฑ์สเปรย์ตัวเนี้ยเพราะมันดักจับไวรัสทุกชนิดได้อันนี้คือที่เขาเผยแพร่ทางสื่อโซเชียลนะเอ้าข้อเท็จจริงเนี่ยอย.เขาบอกว่าจริงหรือเท็จอ่ะคุณชัยศิลป์
ปรากฏว่า ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.กระทรวงสาธารณสุขก็ชี้แจงว่าเป็นข้อมูลเท็จข้อมูลปลอมค่ะคุณผู้ฟังผู้ชม
อ๋อ อ้าว รายละเอียดเป็นยังไง
เพราะว่าอย. เนี่ยเขาค่ะรายละเอียดเป็นอย่างนี้นะคะอย.เนี่ยเขาตรวจสอบแล้วก็ชี้แจงนะคะว่าผลิตภัณฑ์นี้ได้รับอนุญาตเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อบีลองแกนสเปรย์ปริมาณส่วนประกอบที่ได้รับอนุญาตนั้นก็คือไม่สามารถป้องกันไวรัสเกาะในช่องปากและโพรงจมูกหรือป้องกันภูมิแพ้หรือฆ่าเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียหรือลดอาการอักเสบในช่องปากตามที่พูดถึงที่กล่าวอ้างกันเนี่ย ไม่สามารถป้องกันได้เลยนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่มีผลในการบำบัดบรรเทาหรือรักษาโรค ดังนั้นอย.เองก็เลยฝากพี่น้องประชาชนค่ะว่าอย่าหลงเชื่อข้อมูลนี้ขอความร่วมมือแล้วค่ะว่าไม่ส่งไม่แชร์นะคะข้อมูลนี้ตามสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆแล้วถ้าหากพี่น้องประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางด้านอาหารหรือถ้าไปพบเห็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องสงสัยยังไงแจ้งร้องเรียนไปได้ค่ะมีหลายช่องทางนะคะของ
ครับ
การแจ้งก็คือสายด่วน1556ก็ได้1556โทรไปหรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ www.fda.moph.go.th ก็ได้นอกจากนี้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเองสามารถติดตามข้อมูลจริงได้นะคะที่เพจข่าวจริงประเทศไทยหรือเว็บไซต์ http://www.realnewsthailand.net นะคะเพื่อจะได้รู้ทันข่าวปลอมไม่หลงเชื่อข้อมูลที่ผิดและเข้าใจข้อมูลที่ถูกต้องร่วมกัน แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารคิดวิเคราะห์ก่อนเชื่อหรือแชร์ต่อถ้าไม่มั่นใจ inbox มาได้นะคะไม่รู้จะพึ่งใครอ้าว inbox ไปเลยค่ะทักไปเลยที่เพจ Facebook ข่าวจริงประเทศไทยเดี๋ยวแอดมินจะรีบตรวจสอบข้อมูลให้ทันทีค่ะ